อย่างที่เคยบอกไปว่าผมอาจจะทำคลิปผ่อนคลายหลัง EP 5 ใช่ไหมที่ผมเคยประกาศลงครับ แต่คลิปนั้นผมลืมเปิดไมค์แล้วก็ต้องลบทิ้งใหม่หมดเลยครับเลยต้องมาทำใหม่ที่ EP นี้ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาเล่นดอกากวันในป่าและกัวการ์เด้นนั่นเอง ตรงนี้ผมขอทดแทนก็แล้วกัน ตรงที่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปผ่อนคลายที่ผมประกาศไปลงไปไง เลยทดแทนแม่งเลยแล้วกัน เฟรมมันก็โทรมาหา บอกว่าเอ้ยทำคลิปผ่อนคลาย3เกมนั่นกัน เลยนึกขึ้นว่าเออว่ะ แล้วก็ทำในวันนี้นั่นเอง ต้องขอบคุณเฟย์ที่ เตือนมาบอกนะเนี่ย
ดังห่างเฉยเลยแบบฟุก แล้วตอนนั้นเฟยก็กลายเป็นลิง
ลิงจริง อันนี้เป็นโหมดปกติ
จากที่หลายเมื่อก่อนมันยะมันง่ายมากๆอ่ะแบบ ไอ้ตอนนี้แม่งแอมปูแม่งปกติล้างมันควรจะมาใช่ปะโอ๊ย อะไรอ่ะ
โอ้โหกระโหลก
หัวกะโหลก
ฟังเสียงเว้ย
เดี๋ยวไปเก็บให้ถึงเยอะๆนะ
เราต้องไปหา
แจ๊กะโหลกอ่ะ
น่าสนใจ
แล้วมันใช้ตรงเนี้ย
พอมันปาดได้นี่
เทียงเวทมงเทียงอะไรทุกอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยชักโครก Skibidi Toilet
พี่ ลาลาเล่โหลจาลาล่า บิ๊กถ้าเราเจอไอตัว บิ๊ก ถ้าเราเจอไอตัวแซงลี่หรือไอตัววิงโด
อุ้ย
ที่มันอัพยัง แม่งแค่เห็นเฉียวๆแม่งก็โดน
โอ้โหเฟเจออีกแล้วชักโครก
ดี สักอย่างแหละแต่ไม่รู้ว่ามันใช่ไหมอะเฮ้ย เฮ้ยเตรียมตัวบิ๊กเอา โอ้ออกมากระโดงกระโดงกระโดงมันจ้องตาเลยอะ
จริง
สรุปเปิดถ่ายรูปเอ้ย
ช่างแม่งไม่ถ่าย
เอ้ยไม่สรุปเปิดอยู่ในห้องนี้ถึง10 นาที คุณเจอโบ
ไม่มี นี่
นี่
มาทีไรได้
เอ้ยไอ้ตรงนี้ห้อง
ได้ไปแช็ค
กล่องของ เดินใกล้ๆมันก็หยิบให้เองเลยอะ อุ้ย
ยังไม่ถึงซิก
อ๋อยังไม่
ยังไม่ถึงซิก ซิกต้องห้องประมาณ20กว่า20 30 20 30 20กว่า
ไม่ต้อง ไม่ไม่รู้ป่ะเราพวกเรา
ไปหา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  ไอ้หายไปลงผมเอ้ยแม่งเอ้ยกูต้องมาหาคุณเจที่มืดอีก เจอแล้วเฟ
I see you
12โอ้เฟ Skibidi Toilet เตียงนี่ อุ้ย ของดี ต้อง drop เปิดประตูให้ค่ะ
ใช่ไอ้นี่ของดีจริง
อะไร
ชึบ
มันคืออะไรอุ้ย
ล็อกพิก
ได้แล้วได้แล้ว
ไปขอเก็บเงิน
เอาเลย
บางส่วนนะเพื่อจะได้ไปเอาไอ้กุญแจ
เออแยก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 กันแยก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 
โอ้
ใครเจอแล้วก็บอกมา
เด็กกัง ที่จะโอ้โหอย่างแรกที่เจอเลยจากเฟมีเงินอยู่หล่องร้อยกว่าเฟกลายเป็น400
เอาดิ
ไปเจอแล้ว
โอเค
สับเลย
โอ้ยตกใจตะกี้
ไม่เป็นอะไร เพื่อคุณกลับมาเล่นโฮเทลใหม่
มันเยอะนะเฟ
ไอ้ชี้
ไปหาตู้ไปหาตู้ไปหาตู้ โอ้เราก็ต้องระวังโอเคหาได้แล้ว
เอ้ยแต่มัน อู้ ไม่มิกพอรัชมาปุ๊บมันจะเปิดประตูให้เราหนึ่งประตูด้วยเลยทำให้ไอ้นั่งมันหายไป
อ๋อเครื่องอ๋อ
โอ้อันนี้จริงละ
สกีมา โอ้มาจริงมาจริงมาจริงเฮีย
พีคอีก3อัน
อุ้ยเฮีย มา
อุ้ยไป ตรงนี้ไปเปิดประตู อู้ชิบอุ้ยมิกแปลว่าไอ้ดวงตามดูดีขึ้นเยอะมากเลยนะ
อืม ดูดีขึ้น
โคตรดูดี
อุ้ยโอ้โหดีรู้เลย
ตอนที่เราเล่นอุ้ย
วันนี้รู้เลยมันกำลังมา
อะประตู
เออ ตอนเหรอ
มันมีแค่ประตูเดียวไม่ใช่เหรอ ไม่เดี๋ยวเฟลดูให้มี
ต้องเสียง แต่
จริงด้วย
ถ้าสั่นถ้าสมมติให้มันสั่นแบบนี้แสดงว่าโอ้โอเค
เดี๋ยวอุ้ยมิก ไปได้สิ่งนี้ มิกเมื่อกี้เฟลเปิดได้สิ่งนี้
วิตามิน วิตามินแต่ต้องไม่สอง
วิตามินซี อุ้ยเสียงแม่งแสบหู
แต่โอเฟมันกำลังมาแล้ว โทษ
เล่นแบบชิวๆไอ้ตรงนี้เราแม่งแบบเก็บเรื่องไปมาปะ
เอาดี มาแล้ว
เออไม่เคยเห็นว่ามี
มันเลยเจอกันนานนะเพื่อนเก่า
คงเคยเก็บดู
วิ่งหนีแล้วจ้าขอไปข้อฉากแค่นั้นเถอะ
ได้ ดูดีขึ้นเนี่ย
มึงไม่โหลดกูตกมึงไม่โหลดกูตกใจนะ ขวา ซ้าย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 
ไปทางไหน ซ้ายซ้ายซ้าย
ตบซ้ายไปเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย หลบซ้าย
กลางกลางกลาง
ตรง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 
โคตรไวอ่ะ
ไปด้านซ้ายก่อนได้ซ้ายก่อนแล้วค่อยไปด้านขวา
ซ้ายขวาซ้ายขวาสลับนี้อะไร
แล้วค่อยไปด้านซ้าย
กู easy ว่ะขอโทษทีว่ะ
อุ้ย เกือบ
สี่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 
ไม่รู้ว่าไม่รู้
สี่สี่ สี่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 จำได้จำได้
ไม่รู้ว่า โอ้ไม่รู้ป่ะไอตอนที่เราเล่นแรกๆอ่ะ แม่ง
44 เฟแล้วก็ไป 45มองต้องไป45เห็นไหมบอกแล้ว
แม่งตายรัวๆ ผมละเชี่ยงรูเหล็กอ่ะ
6 46 46 46ต้องเป็น 47 47 47นี่
โอ้ยพีเจ
ไม่น่าจะเจ็ดเพราะว่า
เมื่อกี้ผ่าน46มาแล้ว
แล้วก็อุ้ยหาตู้ไปเอาตู้นี้เลยพี่ไปหาตู้อื่น
โอ้
ฟอร์มอเมียซอมแมน
โอเค
ว่าดาสิกัด If not you sell that me if not
จะไม่มาใช่ไหม
to see
อุ้ยมา
to be สวย
สวยไม่เกือบ
เอาดีกูหาตู้ทันก่อนตายอ่ะ
ไง ไม่ รู้ป่ะเมื่อกี้แม่งเหมือนที่มิเคยบอกไม่รู้ป่ะเหมือนที่มิเคยบอกเลยมันไม่มีเสียง
ผมมาแล้วสำหรับเพื่อน เฟเพื่อน บอกแล้ว อ่า
ไอ้เราไม่มีเสียงเลย
เพื่อน เพื่อนเก่าของเราอยู่ตรงนี้เฟ
ไอ้นี่มิกนี่มิก
มึงได้ของ
มิกเอาไปใช้เถอะไปใช้ไม่เป็น
เก่าเรา
ดูป่ะไอ้ตัวเนี้ยเราต้องเล่งไม่กี่หลังไม่รู้กว่าไม่จะชนะได้
ตอนนั้นคือเราแพ้บ่อยมากอะจนเรารู้วิธีอะ
หลังจากนั้นก็สนุก
ไปวิธีไปต่อโอ้ยมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยอะ
มิกมิกก็หา
หาสมุดหาสมุด
มิกก็หาวิธี
หาเสียงหาเสียงที่มันสว่างสว่างอะ
เอ้ยมิก เตรียมใช้ไอ้นังหนาแต่อย่าไปเหยียบมันถ้าเหยียบมันมันจะเปิดนาฬิกาปลุกทันที
อ๋อมันมีนาฬิกาปลุก
ไอ้มิก
ไประวัง ตาย
ไม่ใช่เฟ
ตายชิบหาย
เฟไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อุ้ยไม่ มึงไม่โหลดทำไมวะดีนะกูไม่ตายก่อนอะอีสัตว์เอ้ย มึงไปเถอะ
อุ้ยสวยไปได้สอง
กูขอร้องกูขอร้อง
ไปได้สองอันแล้วไปได้สองอันแล้ว
ออกมา มึงปรับหมู่ hardcore บอลเนี่ยทำไมมัน hard แปลกๆวะ
อย่างไม่รู้ป้าแต่มันดีขึ้นที่ ถ้าเป็นสมุดที่หยิบได้มันจะอุ๊ย ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ไอ้ไม่จะตาย
ต้องกดเล่นหัวใจเว้ย
บางยากที่มันกกเล่งหัวใจ
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งมาไอ้ตู้อย่าเพิ่งมาสวย เฮ้ยแต่จะหายไงอะไปเจอแล้วโอเค โอเค วงกลม X แล้วก็สามเหลี่ยม
วงกลมแปด
มีแล้ว
แปด
มีวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วสามเหลี่ยมแล้ว เรามีสองอันละแล้วอีที่เหลือก็หาอีก
อ๋อ
เชื่อดิที่ขึ้นไปข้างบนมันขึ้นไปตาม ขอให้เป็น
ไม่รู้ปะ
สี่เหลี่ยม
ไม่รู้ป่ะส่วนมากเฟยจะให้มิกเร่งแบกอยู่เสมอนะ
เก็บมา เฮ้ยเฟ
มันอยู่เฟยเนี่ย
เฮ้ยเฟยังไม่ครบ
กี่ที่อะ
วางนาฬิกาตรงนี้แม่งเลยแล้วกัน
เช็ค
นะ
เช็คนาฬิกา รีบรีบ รีบรีบรีบเฟยต้องรีบหนีก่อนเพราะเฟยเช็คนาฬิกาแล้ว
ได้ไปพี่ไอ้นี่พี่วางนาฬิกาไว้ตรงเนี้ยนั่นไงนั่นไงไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ไปเลย
ไปไปไป
ไปหาหนังสือไปหาหนังสือขาดอีกสองตัว
ตรงนี้ยังไม่ได้หา ไม่รู้ปะ ของ
ขาดอีกสองตัวไปดูฝั่งนั้นมา
โอ้มันวิ่งเข้าไปแล้ว
X 7 เจ็บพอร์ตเหลืออีกขาดอีกตัวเดียว
บอกโอ้ไปเรื่องมาหลบซอก
มาดิ
หลืบ
มาดิสัตว์
ไอ้เชี่ยแม่งวิ่งมาไปมาอยู่อะไรตรงนี้ ไอ้เหี้ยแม่งทำไมเฮ้ยพูดคำหยาบไม่ได้ แม่ง
ไม่เป็นไรพี่ตั้ง
เนี่ยวิ่งเห็นปะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวแปดไป
นี่มิก นี่
ทางออกเลยไปทางออกเลยไปทางไปแล้วไปแล้ว
เด็ก เด็ก
เจ็ด
ไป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 
เจ็ด เจ็ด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 แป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 ด ได้แล้วได้แล้วได้แล้วแปดมาแล้วมาแล้ว หมูห้าห้าวะ
ว้าฮ่า ว้าฮ่า
เย้รอดแล้วเว้ย
ว้าวนี่คือการเราได้จะนี่ไงเจอล้าง
ไม่เราเจอ
ล้างไหมล่ะ ล้างไหมล่ะ
ร้าน บีสัตว์ไปหาตู้อีก
นี่ วิ่ง
เฮ้ย
แม่งก็ไม่ได้ยินเสียงด้วยนะ
เห็นหัวใจ
ถ้ามิกมีไอการชุบชีวิตอะมิกจะสามารถเฮ้ยมิกถ้ามิกมีการชุบชีวิตรีไว้อะมิกจะสามารถชุบชีวิตให้ไปได้นะ
กูเห็นกูได้ยินเสียงมึงอะ นี่ไง มึงตามอะไรกูตั้งหนา
กว่าแม่ง
พิงแมน2อะไรเนี่ย
มิกถ้าเมื่อกี้มันเป็นด่างเนี่ยแบบเนี้ย
This J
แต่คงไม่ตุยไอ้เหี้ย
แมน2อะไรเนี่ย
โอ้แม่ง
แมน 2
ไอ้จะถึง Remember วีไม่
นี่ไงเจอแล้วแต่กูเจอประตูนี่เนาะ
เออ เอ้ยมิกอยากให้มันเป็นแบบเก่าที่แม่งอยู่52ไม่ใช่แบบนี้มันทำไปตาย
ว่าไง โบร
เอาไว้ไปให้ใส่ไอ้ตรงนั้นที่พอมิกเลือดเหลือน้อยมิกไม่ต้อง
เยี่ยมที่เก่านะ
ใช้เป็นเด็กมันก็ ว้าว
จำได้
กลับมาไอ้จุกนี้อีกแล้วอ่ะ
เยี่ยมที่เก่ายังสงสัยรูปนี้อยู่
ไอ้มิกเนี่ยมิกเห็นไหมไอ้รูปนั่งอ่ะคืออันเดียวกันกับที่เป็นไอ้ตัวตรงดิเอาเอ็ก
เนี่ยเฟมันจะมีไอ้ดวงจันทร์ตรงนี้แล้วก็มีไอ้รูปสีแดงตรงเนี้ยมันคืออะไร ระหว่างกลางระหว่างสีแดงแล้วก็อันนี้หรอ
อีกอยู่ที่นี่แล้วช่วยเราส่วนไอ้สีเหลืองก็คล้ายๆกัน
นี่แหละเหตุ นี่ เลย นี่เลยเหตุผลว่าทำไมพี่ซื้อไฟฉายมา
ส่วนสีแดงคือตัวอยู่นั่นอ่ะ
เอาดี
เออ
ได้แล้ว
ผีคงเป็นตัวเบรกแต่ไม่เป็นไรไปเป็น ผีบอกทางได้
อย่าบอกว่า ตรงนั้นคือนั่น
ห้องเดี๋ยวเฟยบอกให้ว่าเป็นห้องจริงไหมเพราะเฟยได้ยินเสียงโคกโห
นี่ไงประตูหลอกมันโดนหลอกเลยเนี่ยมันโดนพี่งับหัวได้เนี่ย กูก็ได้ก็ตรงนี้ก็ตัด นะผ่านก็อีกอย่างมาจากผ่านนะ
64 แล้ว
ได้
เอออันนี้จริงอันนี้จริง
มาไหม
เฟยเกลียดที่มันทำให้มันปิดไฟแบบนี้
เอาล่ะตรงนี้ก็
แต่อันนี้ไม่ต้อง
อย่าไปเหมือนอันนั้นนะเว้ยไอ้พวกเก่านั้นนี่
ใช่ ติ๊กที่เราต้องวิ่งไอ้ที่มันยากๆอ่ะมันกลายเป็นแบบง่ายขึ้นแล้วเพราะไอ้สายไฟเอ้ยมิกอันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
68 68 จำได้จำได้จำได้69 69
เอาเลย โอ้โหไม่ดูตรงนั้นดิไม่ดูข้างหลังมิกดิ
นะ นี่ไงห้องพยาบาล
แม่ง กันเยอะไง
พี่ว่าตรงนี้ ซีกแม่งมา
บล็อก
บอสแม่งมา
มาอยู่แล้ว มาอยู่แล้วมิกตรงเนี้ยมาแล้ว
ลงเลยลงเลย
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ เหมือนเดิม
เดิมเลยแต่แค่แบบดูยาวกว่า ดูแบบนี้
ใช่ยาวยาวครึ่ง เฮ้ย
ตรงตรงตรงเลยตรงเลย
ทาง เดี๋ยวเฟยช่วยบอกทางถ้าเฟยบอกได้
ขวา
ตรง
ซ้าย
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 เกือบ ตรง
ตรง ถ้าไหนมิกดูได้มิกก็ดูเลยนะ
ขวา easy ว่ะ เล่นมา 2-3 ครั้งแล้ว
โอ้ ย โอ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวมึงดูเออสวย
ไม่โดนหรอก
โคตรง่ายอ่ะ แต่ถ้าเกิดโคแต่มิกรู้ไปเนี่ยมิกเห็นป้ามันจะเป็นตัวแบบออกสีแดงๆนั่นแหละไอตัวแดงไง อืม
เรื่องคนนี้เราก็ได้80แล้วพี่ไม่ทำให้82แล้วโอ้ยตัวนี้
ที่บอกได้ว่ามันมาตรงถึงไหนแล้ว
กูรู้เมืองอะไรว่ามาแต่กูแบบ sorry บอกเพื่อน81ใช่ไหมเมื่อกี้ จะเป็น 82จะเป็น82จำได้
อืม
แต่เขาเดินสำรวจก่อน
เดี๋ยวไป
ทำไมมันไม่ปิดประตูให้พี่
มิก มิกมิกมิกไปเห็นข้างในด้วย อ่ะใช่
82
อู้หู
อุ้ย
นี่
โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
นี่มันกระชาเกลือนี่หว่า
83 83 83จำได้โอ้โห
โอ้โห ไม่เห็นดิโอ้มิกนี่มันรัสเซียรูเล็กหรือเปล่า
เราเชื่อโรเลตของแท้
ถ้าใครมึงไม่จำแม่งตาย
ไอ้เหี้ยไม่มี
ไม่ใครเลย
มาดิมึงมาดิมึงมาดิ
<laughs>
ผ่อนไฟแล้วไอ้เหี้ยฆ่ากูกับเพื่อนกู
สุขจัดทงกับ สุขจัดทงกับไอแอมบู
ไอ้เหี้ยหมันไฟจัดเล่นแม่งเลยแล้วกัน
เอ้ย มันเร็วขึ้นอยู่แล้ว บางห้องมันก็เร็วถ้าอยู่ประตู ที่สูงขึ้นมันก็เร็วขึ้นอยู่แล้วมิก
เจ็บขายเลยไหม
ไม่จะขายไหมล่ะ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงเพราะว่าก่อนหน้านี้เราผ่านนี่มาแล้ว ก็ไม่เก็บ มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมิกลองไปดูตรงแท่งดิ เห็นมันมีหลายกรงที่แม่งทำ อะไรสักอย่าง เหมือนกกได้แต่สรุปกกไม่ได้
มัน
กกได้ปะ
ไม่มีปุ่มให้กด โอเคตรงนี้เราต้องเผชิญบอสกับ boss fight ตัวหนึ่งก็คือลาส ห้องที่90ตรงนี้เราต้องฟังเสียงให้ดีโอ้ยเหี้ย
ไป
มึงมีโอกาสมาได้มึงมาเลยสัตว์ฟังเสียงที่เลย เพราะ ที่ใช้นี่ไม่ได้ แต่ถ้าฟันฟ้าผ่ามายังไงพี่รู้อยู่แล้วแหละ
เอา เดี๋ยวเมื่อกี้ มิกเมื่อกี้มิกเดินผ่านพื้นที่ที่
นั่นไงนั่นไงกูว่าละ
ถ้าเปิดประตู หรือว่า
กูมองหน้ามึงแล้ว
ใช่ เออ เดี๋ยวตัว
ด่วน มาไหม ได้เสียง
มาอยู่แล้ว เข้า
ผ่าน
ไป
สัตว์
แล้วต้องผ่าน แล้วต้องผ่านเหมืองครั้ง
อืม
มิกพวกเรา
อุ้ย เสร็จติดเว้ย
มิก
เสร็จติดเว้ย
พวกเราต้องผ่าน มิก
นั่นไง
มันจะมีอาชีพเม้งไหม
กู
มิกมันจะมีอาชีพเม้งหนีไปวะ อาชีพเม้งเพิ่งเข้าเล่นเกมใหม่แล้วชนะเลยอ่ะ ถ้ามีนี่โหกเลยนะไม่ต้องมีที่ตักนะ
มาแล้ว
ถึงจะไปดีเอาดอได้
สิ้นหวังว่ะ
รูปภาพมันเหมือนเดจาวูจังวะ แต่อันนี้สลับกลางอ่ะ
อ่ากูออกมาอยู่
ถึงเตรียมตัวแล้ว
มา
มา ทำไมมันสลับกลางกลางเป็นดิงกลางวะ
มาดิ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 
ไปหลบเข้าไปหลบ
เอาดิเอาดิเอาดิมา
<coughs> มันเข้าไปไม่ได้
โอเคตรงนี้เราอันนี้ได้
เปิดไว้
มันไม่มาตรงนี้หรอกตรงนี้คือจุดที่ต้นตรงนี้จุดที่สอง
ยากที่ไอ้ตรงนี้เลย พี่เฟย์ดวงดอกปะเนี่ย
มันต้องไฟใช้ไฟแช็กมันแค่
ได้นะ 3 เทกว่าจะผ่าน
เหี้ยไม่ตั้งหรอก
มันอยู่ มันเดินกลับมาแล้วมันเดินกลับมามันเดินกลับมา
ไม่ตั้งหรอก เดี๋ยวกลับมารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเข้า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 
มิกไม่เอาอีกอันหนึ่งเหรอ อ๋อมิกหลบกล่อง
กูไม่เห็นอ่ะ
โอ้
คันอีกหลายอันคันอีกหลายอันต้องไปตรงนู้น
โอ้
กับการเก็บมาดูสิ ขาดอีกสี่อัน
สี่ <laughs> ไกลขนาดไหน
สัตว์กูเล่นมินิเกมได้อะมินิเกมโง่มึงอ่ะ
ไม่ใช่ยกค่าตาย ไม่เดินมา สอง
หนึ่ง
สาม ถูกแล้ว ถ้ามันเดินมาตรงมิ้นคือมิ้นตายเลยนะ เดินกลับมา ต้องวิ่ง มิกเห็นไอ้ประตูข้างหลังป้ามันถูกที่ยากมากมากเลย
เอาไอ้เหี้ย
ว้า กระโดด ไหนมันกระโดดลงหน้าต่างไปแล้วไง
เออกลับมาได้ไงวะมาแล้วมาแล้วอันนี้ยากยากอันนี้ยากอยู่มา โอเคได้แล้ว
รีบไป พร้อมกำลังมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หนี มีรู้ป่ะถ้ามีคนเผลอวิ่งให้มันกิงอ่ะมันยากป่ะมีรู้ป่ะมันยากมีรู้ป่ะมันยากจุกที่เราต้องวิ่งให้ถูกทางอ่ะถ้าวิ่งผิดทางเราตาย
สำเร็จ
ถ้าเผลอวิ่ง โอ้โหมิกรู้ปะเพื่อนเราผ่านในเทคเดียวอ่ะ โอ้โหมิก มิก มิกได้ขึ้นฉามิกได้ title ขึ้นฉายาว่า ผู้เล่นเทคเดียวผ่าน
เล่นครั้งแรกเล่นครั้งแรกเราไม่ตาย
<laughs> ไม่อยากที่ไม่อยากโกงเลยโอ้โหแม่ง ไม่ใช่วิถูกว่าไปเดอะไมนะ
เรียบร้อย
เลฟฟอร์เรเตอร์ หรือคอนตินิวรังต่อไป ออกเกม
จบไปแล้วสำหรับดอครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับดอครับ ผมผ่านคนเดียวครับ เฟย์ก็โดนรัชฆ่าตายไปก่อนครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่น9 9วันในป่ากันครับ แต่ตอนที่ผมทำคลิปกับเฟย์เนี่ย มันตั้งแต่ช่วงประมาณ5 ทุ่มครับ เลยต้องรีบทำคลิป รีบปิดคลิป อาจจะเห็นแบบ speedrun เลยครับ speedrun ไปที่ วันที่15ครับ
เพราะมันเหลือเวลาไม่มากแล้ว
ครับแบบให้แม่งเหลือ15วันเลยอะมา เราจะมา 80เตียงเพราะฉะนั้นครับเป็นแผนที่หมดเลย
จะ เดี๋ยวก็ได้คืนนะ แผนที่อะต้องมีอยู่แล้ว
ถ้ามีเตียง3อันมันจะเพิ่มทวีคูณไปเลย
มันจะเพิ่ม เอ้ยมิกอย่าลืม
แล้วก็เป๋ามา
ครับแขน มิก
จะนอนแล้วเนี่ยเลยต้องรีบทำ
เอ๊ะจบแล้ว
เย้จบแล้ว
จบแล้วไปเข้ากลัวกระเด้ง
อย่างที่เห็นมาว่าผมเนี่ยจะรีบไปหน่อยครับ เพราะว่าตอนนั้นนะครับต้องไปโรงเรียนไง พรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนครับ แต่วันนี้ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นพรุ่งนี้วันหยุดพอดีไง เลยตัดต่อได้พอดีครับ ต่อไปที่เราต้องไปเล่นก็คือ map War Garden หรือ map ปลูกฟาร์มที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ ที่มันกำลังดังแล้วก็พัง Roblox กันอยู่ครับ
โอ้เป็นไง อะไร
เฮ้ยมิกนี่ มิกดูนี่ เฮ้ย
เฮ้ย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  เห็น ไปทั่ว ออกไป ออกไปออกไป โอ้ยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้เห็นแล้วตอนนี้เห็นแล้วตอนนี้เห็นแล้ว อะไรวะเนี่ย
ยัง
แล้ว ครั้งที่เราไม่เห็น ก็ติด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 เออโอเคเข้าใจละเข้าใจละ โอเค
รู้
โอเคตรงนี้เข้าใจความรู้สึกไปละ
ถึงครบ1 นาทีแล้วไปแล้ว
นั้นพี่เล่นหน่อยแล้วกันเป็นไปนอนเลย
จบไปแล้วสำหรับ 3 เกมผ่อนคลายที่ไม่ผ่อนคลาย speedrun เกินครับ เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นตอนกลางคืนแล้ว แล้วก็ ตอนนั้นต้องไปโรงเรียนด้วยไงเลยต้องขออภัยเรื่องการรีบแล้วก็พูดจาคำหยาบเมื่อเกมดอครับ ตอนนั้นมันลุ้นจริงครับ ลุ้นจริง ๆ เลยครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่ผมสามารถทำคลิปยาวได้ถึง 20 นาทีครับ 20 นาทีครึ่งกว่าๆครับ ตรงนี้ก็ถือว่าทดแทน 2 อย่างก็คือทดแทนเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อกี้ตอนต้นครับ แล้วก็เรื่องที่ผมอัดคลิป EP 7 แล้วมันพังครับ โอ้ดีใจมากครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็อาจจะลงช้าหน่อยครับ ตรงที่ว่าคลิปมันยาวนะ ก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ